หลังมาอย่าเอาแดดมา
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้มาบุกสวนแอดชัยนะคะกำลังทำอะไรกันอยู่เนาะนี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่
แต่เนาะใช่เอ้ย อยู่กับย่าอาชีนะคะ
ดอกไม้
ก็แม่
เหี่ยวแห้งหมดแล้วนะคะ ดอกไม้นะคะ
นี่ก็
ดอกไม้รอน้ำ
มาถึงนะคะ มาถึงอาณาจักรของแอดชัยนะ
โอ้โหขุดคลองไส้ไก่ ลึกเลยเนาะ
ช่วยดูคลิปนี้ให้ยาวๆให้ถึงสี่นาทีด้วย
โอ้โหโอ้โห ครั้งแรกนะที่แม่ดาได้มาเห็น เอากล้วย
มาเยี่ยม
อืมอ๋อปลูกกล้วยปลูกมะละกอแบบนี้เนาะ เพราะว่าต้องยกขึ้นสูงเนาะต้องยกขึ้นสูง ขุดร่องรอบๆก็เป็นกล้วยนะคะ แล้วก็จะปลูกสูงมาดูมะม่วงนะคะอ๋อน้ำมันมาตรงนี้นะคะนี่น้ำมาตรงนี้เนาะแล้วก็จะลงไปสู่คลองไส้ไก่นะคะโหสุดยอดเลยนะคะ มะม่วงกำลังแตกยอดเลยนะคะ มาดูสวนมะพร้าวสวนมะม่วงนะคะโอ้โห
ก็เลยเพิ่นไปถามป้าถามลุงอยู่เป็นไหนแน่เพิ่นก็ว่าบ่
อ๋อ
ว่าอยู่นี่ก็ความผมผมลงไปคลองพุ่นน่ะ
อันนี้คงจะ อันนี้คงจะล้มเมื่อคืนนี้หรือเปล่านี่ล้มละเนระนาดนี่
ทิศใต้อันนี้ทิศเหนือ
ลมพัดแน่นอน
โอ้ยเต็มเต็มเลยแล้วเฮ้ยพวกกันลือขึ้นมาได้
อันนี้ที่ที่มัน
เอฟซีจองไว้
โอ้โหมันล้มนะคะเพราะว่าดินมันอ่อนฝนมันตกเนาะ
บอก
เอ้า
ฮะ
มันไอ้นั่นเลยมันเป็นเผลอมันเป็นอะไร
ไอผมว่าสิถมเพราะว่าไอ้เพิ่นล้อดินดินปี้ดินหมู่บ้านนะนะครับเพิ่นสิลอกเพิ่นสิลอกคลองประป่าสาประป่าไหมให้มันได้น้ำไหลขึ้น
แม่ชัย แม่ชัย
เพิ่นสิเอาเลยดินมาลงให้
ทำไมไม่เอาออกก่อน
เพิ่นหัวแต่ลอกหัวแต่ลือครับมัน
มันหายใจไม่ออกแล้วนี่
ครับผมสิเอาดินมาลงแล้วก็สิปลูกต้นไม้อีกแถวหนึ่ง
อืม
ครับแต่ว่าทั้งนี้บ่บ่ถมฝั่งนี้สิเอาเป็นคลองน้ำไป
อันอันนี้นะมันเอ็ดผู้ดีมันมันอันเบี้ยต้นไม้
ครับ
อืม
อันนี้ก็เลยสิได้เดี๋ยวเพิ่นเอาดินมาลงกันสิปลูกต้นไม้อีกแถวหนึ่งอยู่ครับ
ปลา ไปว่าป้าดาไปเอาไปเอานั้นมาไป
เอาละจ๊ะ
สวิงอยู่หลังห้องน้ำด้วยครับ
เอาสวิงมานี่มาซ้อนปลาผูผูผู
อ๋อสิมาสอนปลาบ่
อันน้ำซ้ำนี่ครับมันแห้งแล้ว
ปลาผู ปลาผู
น้ำมันแห้งแล้วครับ
ให้มาเลยสิมาเอาปลาเอาปูเอาปลาเขาอีกบ่สันนี่
ผูปลายังไง
แม่นครับที่หัวแต่เฮ็ดบางหันละ
อันอันนี้อันข้างบัวบ่คะนี่
แม่นข้างบวกข้างทั่วกำลังขึ้นเลยบัดล่มมาเมื่อวานนี่แหละข้าแต่หัวเราะยาไหลละ
อ๋อ อื
โอ้ยยานี่บ้างยานะหัวเราะบ่ได้เลย
ม หัวเราะย่าเรื่องอะไรเมื่อวานนี้น่ะ
หมู่บ้านเขาเขาลำกันสามคน
ลามลามสามคน
มีย่าอาชีเอ่อ
แอน
แอน
ป้าใส
แม่คำใส
ฟ้าร้อง
วันนี้ทั้งฟ้าร้องทั้งฟ้าพา มันล่มมาผมก็นั่งหัวรอบานี่
ล่ำกะ ล่ำเซยแมันบ่ล่ำเซยแมันบ่
เออ
เออหัวรอเขาเจ้าของถือเองซ้ำ
ล่ำเซย <laughs>
โอ้ยกลับมาไปกลับกลับมากับเบิงอยู่ได้ลมมันมาทางพี่แหละมันมืดอ่ะกับลมมันมาคิดว่ามันมาทางภาคตะวันออก
อืม
อืมแล้วก็
ก็เลยคิดว่าบ่เป็นหยังดอกที่ตะวันออกเพราะว่ามันจิมันเจอขึ้นหลังคานะ
อืมอืม
ค่ะ
บัดมาหอดไปเลยไปว่านอน ไปตลาดไปซื้อบักพริกบักเขือมาไว้ให้กับเขา
อืมอืม
ไปประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีกลับมา
เออ อืม
ไปแล้วครับกระท่อมหายอันนี้ก็ล่มตึ้มลง
ล่มเป็น
กระ
กระท่อมลง
แผงเลยอะเนาะ
กระเทิม
คลอง
กระเทิมไปอยุไสอันนั้นน่ะ
โอ้ยลงคลองพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
บ่ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาหรือว่า
ลง เอาขึ้นมาพันเหมิดครับมันเหมิดแห้งอยู่ก่อน
โอ
เหมือนแห้
้
นี่เด้ผู้ลงน้ำ
อ๋
บ่
เพิ่นลงน้ำไปเอาหลังคายังมาให้
อไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
มันมาเอ็ดซอยบ่
ครับเพิ่นเลยมาซอยเฮ็ด
โอ
เฮ็ด้แล้วเพิ่นว่า
ต้นมะม่วงเนาะ
บักม่วงไอ้มันมี มี ยังก็ อะไรนะ สามฤดู
ดินมันก็ดูสวยอยู่นะ
เยอะอยู่สามฤดูแต่ตอนนี้
นี่หน้าดิน
ลมพา
ถ้าหน้าดินมันก็โอเคอยู่แต่
สามฤดูเขียวเสวย
มันแห้งแล้งเนาะเดี๋ยวรอ แต่เขาก็ปลูกมันนะคะฝั่งทางโน้นเนาะ ฝั่งทางโน้นปลูกมันดูแล้วก็มันน่าจะ ไม่โตนะคะมันน่าจะไม่โตเพราะว่ามันเพิ่งปลูก โอ้ยเป็นคลองไส้ไก่หมดเลยนะคะ อ้าวมะม่วง
ก็ในส่วนที่เสียหายเบื้องต้นเนาะก็จะเป็นโครงที่เป็นเพิ่นทำ
สุกแล้วหรือเปล่านี่เห็นเหลืองแล้วนี่
อันนั้นเนาะ
เห็นเหลืองแล้วเหลืองแดดหรือว่าสุกแน่
ลมพัดมามันก็ อาจจะเป็นดินถมใหม่ด้วยเนาะลมก็พัดมา สุดยอดเลย โอ้ห้องแมงดาบ่
อันไหนลุงพันธุ์ที่มัน ไปน่ะ
ฮะ
อันไหนที่มันไปน่ะส่วนไหนมันไปน่ะ
บ่จักเลยแต่ว่าเห็นรายละเอียดของเพิ่นคือเป็นห่างนั่นแหละที่พัง
ไปอีก ตอบพูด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 ลงไปบนสุด
มันมี เออกระทบ กระต๊อบนั่นแหละ โอ้บ้านสวยนะนี่หลังคาสีฟ้ากับสีชมพูเอ้าสีเขียวพูดผิดไป หลังคาสีเขียวกับสีชมพูอุ้ยน่าอยู่นะเนี่ย สวยนะ
โตขึ้นหลายแล้วนี่ เครื่องล่างเพิ่นซื้อมาอย่างก็เลย
แป้งล่ำ โอ้ดอกไม้นะคะมะพร้าวเนาะ
คุณแป้ง
โอ้ยของไส้ไก่โอ้ย
คุณแป้งทำอะไรคุณแป้ง
อาแป้งล่ำ
ตัวนั้นเป็นบ้านพักของ
เอ้า
เอ่อถุงทองบ่
แม่นบอก
เป็นไงลูก โอ้ยไม่ได้เอามาใบข้าวโพดมาฝากเลยเนาะลืม มาด่วนนะคะมาด่วนลืมเอา ลืมเอาอัน ลืมเอาอะไรนะลืมเอาใบข้าวโพดมาฝากแป้งล่ำ คิดถึงแปรกับ อ่าจำปีจำปาไหมหึ คิดถึงแปรกับจำปีจำปาไหมแป้งล่ำ ออกไหมลูกอยากออกไหมหึอยากออกไหม โอ้ยบ้านหลังใหญ่หลังโตนี่นา นี่ บ้านแป้งล่ำนะหลังใหญ่หลังโตนะเดี๋ยวไปดูบ้านถุงทอง นี่ โอ้ยปลูกดอกไม้นะคะ สาวมนปลูกดอกไม้ได้สวยเลยนะนี่ จัดสวน
โอ้งามงามงาม
อุ้ยงามเนาะแอไซเนาะ น่าอยู่เนาะ
ครับผม
ร่มรื่นดี อุ้ยห้องน้ำก็โอเคนะนี่
สระบัวเนาะโอ้มีดาดฟ้าครับขนาดน้องเดิมอยู่เนาะ
โอ
แจ๋วเล้ยแจ๋วเลย
มีดาดฟ้าสุดยอดเลย เอ้า ดอกบัวอะไรทำไมสวยจัง โอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โอ้ กินหมากก็ได้นะนี่หมากมันหายไปไหน โอ้ยดอกบัวนี่สวยจังเลย อยากได้เลยอยากได้อยากได้ อันนี้ดอกบัว อืม อ่าเป็นแม่บ้านมาปลูกดอกไม้บอกคะ
สวัสดีครับ
กะว่ายังไงยังไงคือพายุมันวิ่งผ่าน เพราะมันเคยวิ่งผ่านมันไม่เคยแวะเลย
อ๋อ
เที่ยวนี้หนูก็เลยเรียกร้องเต็มที่เทวดาเอ้ย
มาเด้อ
ผ่านไปมาแวะน้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นบ้านหลังแรก
อ๋อ
สมควรแล้วที่จะได้บ้านหลังใหม่เพื่อนก็เลยว่าอีหลาคือสิเมื่อยบ่มีแห้งเก็บกวาดเนาะเพื่อนก็
ไปเลย
อ๋อ
เพื่อนก็เลยเก็บให้นะนะ <laughs> เพื่อนเก็บกวาดให้เลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้หนูจะตอก
สองคุณเหรอ
ไม่สามน
ต้องได้ลงน้
ถ้ายกไปฝั่งนู้นก็ง่ายดีเนาะ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวคนลงน้ำมันมีอยู่เดี๋ยวผมไป
ข้ามคลอง